วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายอิศเรศ รัตนดิลก ณ ภูเก็ตนายกสมาคมนักศึกษาเก่าพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นำคณะกรรมการสมาคมจำนวนสิบคนเพื่อรับเงินทุนเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งเป็นรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง สมาคมนักศึกษาเก่าพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมการศึกษาให้แก่นักศึกษาของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รวมถึงส่งเสริมการเผยแพร่วิทยาการและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆเพื่อประเทศชาติ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสี่นาทีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกจากสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยหกสิบเก้า คน โดยปีนี้สภาสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันมีมติมอบปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าแก่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีทั้งยังมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิอีกสองคน พร้อมกันนี้ผู้แทนพระองค์ได้ให้โอวาทใจความสำคัญตอนหนึ่งว่าบัณฑิตทั้งหลายสำเร็จการศึกษาโดยสมบูรณ์แล้วกำลังจะออกไปประกอบอาชีพการงานจึงขอกล่าวถึงเรื่องการทำงานให้ทุกท่านได้พิจารณา ในการทำงานนั้นจะต้องทำอย่างมีหลักการทั้งนี้เพราะหลักการจะทำให้คนเรามีหลักที่ชัดเจนในการกำหนดเป้าหมายและขอบเขตของงานวางแผนการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายตลอดจนพิจารณาหาวิธีแก้ไขหากเกิดปัญหาขึ้น ถ้าทำงานโดยไม่มีหลักการไม่มีสิ่งใดให้ยึดถือเป็นหลักก็จะไม่สามารถปฏิบัติบริหารงานให้เป็นไปในทางที่ถูกที่ควรทำให้ยากที่จะบรรลุผลสำเร็จทั้งยังอาจก่อให้เกิดโทษเสื่อมเสียหายได้อีกด้วย บัณฑิตทุกคนไม่ว่าจะออกไปทำงานใดจึงควรจะได้วางหลักการไว้ให้ชัดและปฏิบัติงานโดยมั่นคงในหลักการอยู่เสมอ ปัจจุบันสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันเปิดสอนระดับปริญญาตรี ปริญญาโทและปริญญาเอกจำนวน ยี่สิบ หลักสูตร สอง คณะได้แก่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ และคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ดำเนินงานสร้างความร่วมมือทางวิชาการทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตลอดจนยังจัดตั้งศูนย์การเรียนกาญจนบุรี สถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน เพื่อสร้างโอกาสให้เด็กพื้นที่ชายขอบ เพื่อให้ได้รับใบประกอบวิชาชีพ ทำงานเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวต่อไป